โอเคก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านมาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้เช่นเดิมนะครับ ก็วันนี้สองต่อหนึ่งนะฮะ
ก็ไม่ไหวเนาะ
โอเคมีเสือนะก็ศิลานะครับพี่บังอยู่ฝั่งโน้นคนเดียวนะครับผม ต่อให้นะฮะ อ่า โอ้เสิร์ฟดี เสิร์ฟดีเสิร์ฟดีครับ นำร่องไปแล้วนะครับผม
หนึ่งศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับ อ่า สกอร์ล็อกนะครับผม ศูนย์ต่อหนึ่งครับ
โอ้โหติดมือ
ติดมือครับ
โอ้เสิร์ฟดีไล่เส้นเลยอ่ะ
หนึ่งเหมียนนะครับผม
ก็ได้หมดเลยเนาะ
หนึ่งต่อหนึ่งครับ พี่บังเสือครับเล็งแล้วโอ้ยังยัง ศิลาว่าไง ดี
นี่มันดูที่มันจะดิวระยะได้ไหม
ก็ดูกันยาวๆนะครับ
เออ จะไหวไหมดิวระยะเนี่ย
ถามไม่ชงไหวไหม
<laughs>
ชงก็จะไหวนะ
อ่าเสือเสือไปครับผม อี
อ่า
โอ้ออกครับผม
ไม่เป็นไร ให้กำลังใจกันดิ
เออป๋าป๋าแก้เกมไหม
เออตามสไตล์เลยใช่ใช่
<laughs>
เออแต่อย่างเดียวใช่
โค้ชโค้ชหน่อยครับ
โค้ชโค้ชหน่อยป๋า
โค้ชทุกทีม
<laughs> ก็มา อ่าศิลา โอ้ได้อยู่ ปังไปโอ้ โอ้ไวมากเลยพี่บัง โอ้
กีฬาเวอร์ไม่เป็นเหรอ แกจะมาไกลวะ
อ้าว โยโดนตัวครับอ้าว
ยอดเลย
สองเท่าป่ะ สามหนึ่ง โทรนั่งไปแล้วสอง ไปเตะไปก็โดนเนี่ยนี่เล่นมาตั้งแต่ไปชุบสิบชั่วโมงเหรอ
ถึงไหนครับ
ชั่วโมงเนี่ยแหละ
สองเท่าป่ะ อ่าหนึ่งครับผม อาศิลาลาก เนย
ไม่เป็นไร
นี่ครับ เอฟ ซี เหรอครับผม
เอาไหมเอาไหม
โอ้มี เอฟ ซี ให้กำลังใจเยอะเลยครับ มีโค้ชอยู่ข้างๆด้วยนะครับผม
อยู่ที่เราพอ
<laughs> อ่ะเสือเสิร์ฟนะครับ นี่วางเปิดได้แล้วลากแล้วโอ้ยังอยู่โอ้ หล่นไปก็เรียบร้อยไหม โอ้
เรื่องประมาณเนาะ
ใครจะไปมา
ขี้เกียจตาม เหนื่อย
เสิร์ฟเท่เลยอ่ะ
อ่า ปักไปโอ้ศิลาตีของ
แต่จะของให้โลงหน้า
<laughs> จะมาอาจเต็มนู่นไปนะมันนั้น
เอาเสือเสือกินด้วยล่ะเราอยู่คนเดียวเดี๋ยว
เออก็เสิร์ฟกินที่ล่าอยู่ผู้เดียวตัวเนาะ อ่ะเสือเสือครับผม เอ๊ะ โอ้ยยังรับได้ครับ เฮ้ย
<laughs> ยังอย่าเพิ่งแหม นี่เป็นกีฬาใจ
มาหน่อยนี่ อ่า ยังได้ลากแล้ว เออ
เฉียดวะมันเต็มมันเต็มใบ
เฉียดครับผม
ลูกแรงกว่านะ
อ่าสามต่อสองครับ โอ้เรียบเส้นแล้ว
โอ้โห
<laughs> อ่า
วัดดวงเลยนะ
วัดวัดเลยเมื่อกี้ยืนวัดแล้ว เออสี่สองครับ ตี เอาเสียดาย
ไม่ ได้เนาะ โอ้ย ไม่เข้ากันนั่งเดียว
อ่าสองต่อสี่ครับ
เศร้าเลย
โอ้โหดีบอกคำ เสิร์ฟดีเสิร์ฟดีครับ อ่าพี่บังเป็นฝ่ายเสิร์ฟบ้างครับผม จวด เรียบร้อยครับโอ้ตรงกลางระหว่างขา
ไก่เลยด้วยนั่นน่ะ
<laughs> ทำกลางระหว่างสงเลยครับผมโอ้เสิร์ฟดีครับ ห้า ต่อสองครับ
หมอที่ถามว่าจัดดีจะรอดหรืออะไร
อี
จัดเลยจัดเลยโยม
โอ้อ่านี่ต้องให้ครับ
เปิดมาได้เมื่อกี้เนี่ยก็ชื่อขึ้น
อ่าสกอร์ที่สองต่อห้านะครับผม เสือเสือเลยโอ้ย ได้เอาคือแตกว่ะ
โยนแล้ว
เอ้าทางนี้ดีกว่า
ปลาทางโน้นปลาทางโน้น
เฮ้ยเส้นเมื่อกี้ต้องจ่าย
ห้าต่อสองครับผม
เฮ้ยอัพไปเลือดแตก อยู่ในแขน พูดลูกว่าแบบสูงนึงเตะใส่ เอาแค่คนเข้าไปซื้อแค่นั้นแหละไม่ได้ไม่ได้
อ้าวสองต่อห้าครับ
ฟังออกมาฟังหนึ่ง
เออ ได้เสย
โอ้โห
โอ้นิดเดียว
ลูกนี้พลาด้
โอ ศิลาเวอร์แล้วเมื่อกี้นะ อ่าสามต่อห้า
พลาด โอ้โห
ได้ครับโอ้ซ้ายขวาครับ
ทำไม โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ย
เออยังอยู่
เอาเอาเอา โอ้โห
เออเอาเอาแก้ตัวได้แก้ตัวได้
ตัวมือหน่อยอ่ะตัวมือหน่อยตัวมือหน่อย
โอ้ลูกนี้ไม่ธรรมดานะนี่
นั่นเลย
แต่ต้องหมุนตัวแล้วก็เตะ
ใช่เอออันนี้เป็นแผน
ปกติต้องเตะสุดเลยนะ
เออสุดยอดเลยท่านี้ไหม
ไม่ไม่สุดยอดเลยต้องลูกไปหยอด
สี่ห้าวะ อ้าวสี่ต่อห้าครับ
เตะได้ก็เตะไปแหมหนักได้ก็หนักไปไม่ใช่
โอ้โห
เอออยู่อีก ใช่อยู่
เอาอีกแล้วโอ้โห
อ่าเปิดได้แล้วศิลาว่าไง อ่าขนมหวานแล้วปากกระไป เออ
เรียบร้อย
ปิดไม่ลงครับผมก็จ้องเจอระเบิดครับผม
ไป
อ่าห้า ต่อสี่ครับ
กองเชียร์จ้างมาจากไหนเนี่ย
<laughs> จ้างมาไกลครับผม
ดูถูกฝั่งนี้ไอ้ศิลาโอ้โห
อ่าเปิดได้ ศิลาว่าไงอี
อ๋อดีดีดี้
โอ
มองมาเลยตรงนี้
อ่าสี่ต่อห้าเหมือนเดิมครับผม
นะ
เงาเลย น่าหยุดไปทางหนึ่ง เตือนไปเลย
อ้าว
มาสวมกำลัง
สวดไปโอ้ร้อยหลังครับผมโอ้
โอ้
อ่าต่อสี่ฮะ
ไปลองวิ่งดูสักเซต
ยอด
เหนื่อยง่วงเลยเนี่ยเช้าอยู่ แล้วเงินเดือดแล้วเนาะ นั่งแงกันเรียบร้อย
อยู่
ที่ของเราเตะมาก่อน
อ้าว
ต่อย
เรียบร้อยครับผม
เทียบในตัวเลยว่ะ
หกต่อสี่ครับ
กระโดดหน้านี้ผมก็เล่นตัวเสียวเลย
หกต่อสี่ฮะสกอร์ อ่าตำเปิดได้แล้วก็ตี เออ จัดไปไฟกระพริบครับ
ไม่อะไรครับ
สี่ต่อหก
กินด้วยแหละ คนเดียวสุด เต็มรอบ
แต้มล็อกครับผม ตีโอ้ เหลี่ยมเยอะครับผม
นี่เลยยังหาทำเลย
<laughs>
เศร้า
หก
ฉันไม่มี
ต่อสี่ครับผม
หาทำเลย
โอ้พี่บังเนี่ยสุดยอดเลยอยู่คนเดียวครับ นี่ตำเปิดได้แล้วก็ตี โอ้ดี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 
คนขึ้นไหมทำไมเสียงมันเออไม่ได้
เออ
เอ้ยยังไงเนี่ยเอ้ย
เออ ศิลามันเอาแต่หน้าแข้งตีมาเนี่ย
เหนื่อยแล้วไกลในเดิมยึดเกียงเลย
อ่ะเสือเสือครับผม สายคอครับโอ้ยิงมุมแล้วโอ้ยังได้อยู่
โอ้ย
อ้าว ศิลาว่าไงเสียลูกครับผม
เราเริ่มมีอาการแล้วครับ
ตระไป
ก่อนได้แบบซีบอก
ฮะ
ไม่วันมันถ่ายกล้องเงี้ยเดี๋ยวนั่งแท็กซี่แล้วถอยเลย ไม่ให้แก้เลยนะ ไม่แก้เลยเจ็บด้วย
มาเลยนี่พลิกตะบัดเลย จวด
แม่งง
อืม
เนี่ยตะกอนไหมตะกอนตรงเส้นหัวเนี่ยผม
ตัวไหนตัวไหนเนี่ย
ไว้เอาเอาไว้
ตัวไหนตัวไหน
ผมว่าคุณไม่ฟัง
อี ตีโอ้ออกครับผม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ้าว
เจ็ดสี่เจ็ดสี่
เจ็ดต่อสี่ฮะ เจ็ดต่อสี่ครับผม เนี่ย อ่ะศิลา โอ้ โอ้
จะทำหนักไหม อย่าอย่าอย่าทำทา
โอ้ ยา
หิวน้ำก็บอก ที่ไม่ใช่อะไรนะครับพี่บ้างแกหิวน้ำแกเลยเตะทิ้งก่อน
เออมันเป็นแผน โอ้ตั้งแต่หัวค่ำยังไม่ได้พักกันนะ
กำลังสุดยอด
กำลังดีอยู่หรอก
อีกแล้ว
โอ้ห้าต่อเจ็ดครับ
เอาแล้ว โอ้
ห้าต่อเจ็ดนะครับผม อ่าสองลูกครับจะทันนะ
ต่อยแล้ว
เนี่ยยังยัง โอ้นิ่มๆนะครับผม อ่าเจ็ดต่อห้าครับ โอ้แปดต่อห้านะครับผม อ้าว พี่บังเริ่ม เอาจริงแล้วนะฮะ แปดต่อห้า
โอ้โห
โอ้เก้าต่อห้านะโอ้สองเม็ดแล้ว
เย้
เก้าต่อห้านะครับ จวดจวดจวด
จัดจัดจัด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะครับผม เอฟ ซี ครับผม อ่าเพื่อเป็นกำลังใจในการตัดต่อคลิปแล้วก็ทำคลิปเพื่อให้ท่านผู้ชม ได้ดูต่อๆไปนะครับผม
ลูกเดียวเนาะ
ลูกนี้เตะชิงลูกนี้เตะชิง
เก้าป่ะ
ดูดู
อ่าศูนย์แล้วครับศูนย์ต่อห้าฮะ
ดู
โอ้
เอิงแหละลูกนี้ วิ่งตาเหลือกเลย
ตัดตัด เหลือ
เฮ้ยกี้กี้จัดจัดจัด
อ่าต้องจัดแล้วนะครับ
จัดแล้ว
สรุปไม่มีใครไปซื้อเป๊ปซี่ด้วยนะ
ฮะ
มีคนไปเลยเป๊ปซี่อ่ะ
ห้า
นี่นี่ไปเลยเนี่ย
ต่อสิบครับ โอ้เสิร์ฟดีครับผม
เราไม่ได้ไปจริงได้กิน
จี้ซ้ายฮะ
ต้องไปตั้งนานแล้ว
ไปนานแล้วไปที่ละขวดปวดหัวเลย
<laughs> เออ ห้าต่อสิบโอ้หกต่อสิบครับผม
ก็ยังยังมีโอกาสได้หายใจ
ทีเดียวแปดลิตร
หกต่อสิบครับสกอร์ นี่เปิดได้แล้วปักไป ลงครับผม
โอ้งง
ลงอ่ะลงในเส้นครึ่งหนึ่ง
ตายตายตาย
ลงลงเห็นอยู่
แน่นอนจริงๆ
ลากเลยนะครับ
อู้ปวดแล้วเนาะ แต่แกชินแล้ว
เอาสิบต่อหกครับผม
ชีพแกแล้วเนาะ ถ้าทางเราไปทำเหมือนแกเรียบร้อยเนี่ย
ไม่ได้ครับ
โอ้ปวดคอไปอาทิตย์หนึ่ง
กำลังไม่ถึงครับ เออ เออสิบเอ็ดต่อหกครับผมเป็นอันว่าที่บ้างเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ
โอ้ยไม่ ได้แล้วครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
จะขึ้นมา
เลย